ลิกาหาคนแล้ว ลิกาหาคนแล้ว ถือระเบิดสิครับ รอเอาใหญ่ เก้าวิเก้าวิจานกหวีดจานกหวีดโอ้โหอะไรฟะเนี่ย เพื่อความชัวร์ เราจำเป็น <laughs> ตายตายตาย มีใครขยับไหม ไปไปไป ฮะ <laughs> เออเช็คแถวนี้ ไม่มี เช็ควง สิบเก้าวิจะนกปีด ขึ้นที่สูง จะนกหวีด ผมขออยู่ในบ้าน เดี๋ยว การ ที่ไหนฟะ เออมันไม่เสียงเดี๋ยวนี่ว่า <laughs> เช็ค เช็ค มา แล้วเพื่อนได้ยินเสียง สิบเอ็ดวิจะเป่านกหวีดอ่ะ ผมขอ ไม่มีอะ เหมือนเห็นอะไรแบบแวบ หกวิหกวิ มาถึงบ้านแล้วอะ อ่าฮะ มา ระเบิดแม่งเลยดีกว่า แต่เสียงมันอยู่ไกลนะ มา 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 แถวเนี้ย อยู่ตรงแถวเนี้ย แม่งเอ้ย โอเวน กระโดดดึงดึงต้นไม้อะ